สวัสดีค่ะย่าตาเองนะคะ วันนี้ย่าตาจะพามาขุดหน่อกล้วยหอมทองนะคะ อันนี้เป็นฤดูแล้งหน่อเขาเลยไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้ย่าตัดเครือออกไปแล้วนะ ก็เลยพามาขุดหน่อเขาเพื่อที่จะไปปลูกนะย่าก็เรียนรู้มาจากผู้รู้หลายๆท่านนะคะ แล้วก็มาทดลองปลูกก็ปรากฏว่าได้ผลดีนะคะ เราไปดูกันเลยนะ เมื่อเราได้หน่อกล้วยมาแล้วนะคะ เราก็มาตัดการตัดรากนะคะ แล้วก็ ตัดตาของเขานะคะ ตาที่เขาจะแตกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ เราก็ต้องลิออกตัดออกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เกิดขึ้นมาไวๆนะคะ ส่วนรากเก่าเราก็ตัดออกให้หมดนะ อันนี้เป็นการตัดตาของเขาออกไปด้วยนะ แล้วก็มาขุดหลุมแล้วก็ใส่ดิน ลงไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เอาหน่อกล้วยนี้ลงไปเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ทำการกลบ เมื่อกลบเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาฟางมาคลุมนะคะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เราจะรดน้ำทุกวันนะคะรดให้ชุ่มนะ ก็สักประมาณ 15 วันนะ เราก็จะมาตัดต้นกล้วยออกนะคะ อันนี้ย่าปลูกมาแล้วประมาณ 15 วันย่าก็มาตัดออก อันนี้ได้เดือนกว่าๆแล้วนะคะ อันนี้เป็นหน่อเล็กนะคะ ต้นกล้วยที่หน่อไม่โตไม่ค่อยสวย อันนี้ผ่านมา 15 วันแล้วย่าก็มาตัดนะคะ ตัดก็ได้สักประมาณเดือนหนึ่งนะคะเนี่ยต้นกล้วยนี้ ส่วนพวกนี้นะย่าปลูกไว้ 2 เดือนนะคะ 2 เดือนกว่ามาแล้ว ก็ทำเหมือนที่ย่าสาธิตให้ดูนะคะ ก็เป็นต้นที่โตแล้วย่าก็เริ่มใส่ปุ๋ยคอกนะ พวกน้ำหมักต่างๆย่าก็ใส่แล้วนะ อันนี้เป็นต้นที่1นะคะย่าก็ปลูกไว้3ต้นนะ ตัวนี้เป็นต้นที่2สำหรับต้นที่2นี้ย่าริดตาออกไม่ค่อยดีนะคะ ตาหน่อของเขานะ่ะเขาก็เลยแตกหน่อซ้อนขึ้นมานะคะ กลายเป็น2ต้นนะย่าก็เลยต้องไปตัดต้นหนึ่งออกนะ เพื่อที่เขาจะได้มาเลี้ยงต้นเดียวนะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นที่3นะคะ อันนี้ปลูกได้2เดือนกว่าแล้วนะคะ เนี่ยต้นนี้ที่มีแตกหน่อขึ้นมาอีกนะ เพราะว่าย่ามองไม่เห็นนะคะ ก็เลยไม่ได้ริดออกนะ เนี่ยย่าก็ต้องมาตัดหน่อที่เล็กๆนี้ออก เพื่ออาหารจะได้มาเลี้ยงหน่อที่โตแล้วนะเขาก็จะได้เติบโตได้สมบูรณ์นะ อันนี้ได้2เดือนกว่าแล้วนะคะสำหรับกล้วยหอม3ต้นนี้ นี่คือวิธีการปลูก เราต้องรดน้ำทุกวันนะคะ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าแล้งนะ ถ้าหากว่ารดน้ำทุกวันก็จะเจริญเติบโตดี ส่วนปุ๋ยก็จะใส่ขี้วัวนะคะ แล้วก็น้ำหมักหัวปลา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่ย่าใช้ย่าจะไม่ใช้เคมีเลยนะคะ